วันทางช่อง YouTube Good My Store สิบห้า ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามให้ด้วย วันนี้ก็มากันในหลายคอนเทนต์มากนะคะ วันนี้อยากจะมาพูดคุยในหลายประเด็นนะคะค่ะ ใครมีคำถามนะ คอมเมนต์ไว้ในวิดีโอได้พิมพ์ว่ามาตอบให้กับทุกคน อย่าลืมนะคะว่าเรามีนัดไลฟ์เจอกันวันเสาร์อาทิตย์นะ วันนี้มี คอนเทนต์ที่อยากที่จะพูดนะนะคะ มีคอนเทนต์ในเรื่องของ การเดทผู้ชายหรือว่าฝรั่งต่างชาติยังไงให้ตัวเองปลอดภัย แล้วก็สิบข้ออาการผู้ชายตกหลุมรักคุณ แล้วก็คอนเทนต์ที่จะพูดนอกจากนี้นะคะ ก็คือ ห้าข้อนะเมื่อผู้ชายนั้นไม่ต้องไม่ ขอคุณแต่งงานสักทีอะ คือหลังจากที่ มีพี่คนหนึ่งเข้ามาถามนะว่า เขาคุยกับเขาคบหากับต่างชาติ มานานมาได้สักพักใหญ่แล้ว แต่ผู้ชายนั้นมักจะพูดเสมอว่าเขาไม่ต้องการแต่งงาน ไม่ต้องการแต่งงาน ไม่ต้องการ serious relationship ในขณะที่ผู้หญิงนั้นน่ะต้องการที่จะแต่งงานนะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาพูดคุยนะคะว่าเมื่อผู้ชายเขาไม่ขอเราแต่งงานสักทีนะ สิ่งที่เราจะพูดนะคะว่าเราจะพูดว่ายังไง ข้อแรกนะคะก็คือการ พูดแบบเปิดอกนะคะ พูดออกแบบเปิดอกแล้วก็มีความซื่อสัตย์จริงใจในกับบทสนทนา หากกรณีที่นะคะ ผู้ชายนะไม่มีหือไม่มีอืออย่างเราคบหากันมานาน ผู้ชายไม่มี plan อนาคต คุณก็จำเป็นที่ต้องคุยกับเขาว่า เขามี plan ที่จะแต่งงานกับเราไหม เขาเคยมี plan ที่จะใช้ชีวิตคู่กับเราไหม เพราะเวลาที่มันผ่านไปทุกนาทีทุกวัน มันทำให้เราเสียเวลา ดังนั้นการที่มานั่งคุยกันตรงๆ เปิดอกคุยกันแบบตรงไปตรงมาแบบผู้ใหญ่คุยกันเนี้ย มันเป็นทางออกที่ดีที่สุด แต่หากผู้ชายยืนยันคำเดิม ว่าเขาไม่ต้องการที่จะแต่งงาน ในขณะที่คุณต้องการที่จะแต่งงาน เมื่อความต้องการมันสวนทางกัน คุณก็จำเป็นที่ต้องหาทางไป แต่สิ่งสำคัญมากที่สุดก็คือการมานั่งลงพูดคุยกัน เปิดอกคุยกันแบบตรงไปตรงมา ว่าสุดท้ายท้ายสุดแล้ว เขามองหาอะไร เขาต้องการอะไรจากเรา เราต้องการอะไรจากเขานะคะ ไม่อย่างนั้นนะ คุณก็จะ อยู่กับความสัมพันธ์ที่มันไม่แฟร์ มันจะใช้คำว่าไม่แฟร์ก็ได้นะ เพราะว่าบางคนนะคะ มันเสียเวลา มันทำให้อายุคุณมากขึ้น ข้อที่สองนะคะ ประเมินความ สำคัญอันดับหนึ่งของคุณนะนะคะ ให้คุณเข้าใจว่าอะไรคือสิ่งสำคัญมากที่สุดใน relationship เมื่อคุณมี relationship เมื่อมีคุณมีแฟน คุณคบหาใครอะไรคือจุดหมายปลายทางที่คุณต้องการที่จะเห็น หากจุดหมายปลายทางของคุณนั้นไม่ต้องการที่จะแต่งงาน ไม่ต้องการที่จะ settle down มันก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่เมื่อไรก็ตามนะ หากการแต่งงานนั้นมันสำคัญสำหรับคุณนะ ครูก็จำเป็นต้องถามตัวเองนะว่าความสัมพันธ์ที่มันเป็นอยู่เนี่ยณตอนนี้เนี่ยนะคะ มัน มันสนองนีดเราไหม ทุกคนมีทางเลือกนะนะคะทุกคนมีทางเลือกเพราะแกเหมือนพี่คนนี้แกมาถามพิมก็บอกแกนะคะว่า เหมือนผู้ชายเนี่ยก็ไม่หือไม่อือพูดกันไปพูดกันมาผู้ชายก็ ไม่ค่อยจะยังไงและทีนี้แกก็คือรู้สึกว่า แกไม่คุยกับเขาเขาก็โมโหเขาก็อะไรต่างๆนะ สุดท้ายท้ายสุดพิมพ์บอกว่าคุณมีทางเลือกของตัวเอง you make your own choice นะคะ ข้อที่สามนะพิจารณาความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ที่แบบว่ามันล่าช้าลงนะคะ เพราะอะไรถามเขาตรงๆ สาเหตุที่ผู้ชายไม่อยากแต่งงานนะตอนนี้เพราะอะไร นะคะยกตัวอย่างเช่นผู้ชายมีปัญหาด้านหนี้สิน หรือว่ามีปัญหาในเรื่องของการที่จะตกลงปรงใจที่จะแต่งงานหรือใช้ชีวิตคู่นะคะ พยายามที่จะเข้าใจเขาแล้วก็ นะคะ พยายามที่จะเออเปิดอกคุยนะว่าเออเราก็เข้าใจว่าหากกรณีที่เขามีปัญหาด้านการเงินหรือบางคนนั้นเขาเคยประสบปัญหาการหย่าร้างมาแล้วเขาก็กลัวการแต่งงานคุณอีกครั้งมันจะจบลงที่การหย่าร้าง มันก็จำเป็นที่ต้องคุยกันแต่หากผู้ชายยืนยันนอนยันนั่งยันตีลังกายันว่า ความสัมพันธ์ของคุณกับผมครั้งนี้ เราเป็นแค่ girlfriend และ boyfriend แค่นั้น จะไม่มีทางที่จะแต่งงานยกตัวอย่างเช่นญาติแฟน เขาคบหากับผู้หญิงมาสิบห้าปี สิบห้าปีนะผู้ชายอยากแต่งงานมากซื้อแหวนแต่งงานไปขอผู้หญิงแต่งงานแต่ผู้หญิงไม่ยอมแต่ง ผู้หญิงนั้นเขานับถือศาสนาคริสต์ อ่าแคทอลิกที่แบบว่าเชื่อในเรื่องของการหย่าร้างเพราะว่าผู้หญิงนะเขาแยกกันอยู่กับสามีเขาก็คือแยกกันอยู่เขาคือ หากมันเป็น old generation นะนะคะหากเป็น old generation จริงๆนะคือเขาแยกกันอยู่ก็คือแยกกันอยู่ legal separate นะคะก็คือแยกกันอยู่ชัดเจน ก็คือต่างคนต่างมีคนใหม่แต่เขาไม่หย่านะคะเขาไม่หย่าเพราะอะไรเพราะอาจจะด้วยปัญหา ของการแบ่งสินสมรสในเรื่องของปัญหาของศาสนาฝรั่งในหลายคนจะไม่หย่า พอเมื่อเขาไม่หย่าปุ๊บนะคะมาคบกับคนใหม่คนใหม่ต้องการแต่งงานมันไปด้วยกันได้ไหมไปด้วยกันไม่ได้สุดท้ายท้ายสุดก็ลงเอยที่การเลิกลา ดังนั้นพี่อยากจะให้คุณถามตรงๆกับเขานะคะว่าทำไมเขาถึงไม่ยอมแต่งงานกับคุณเพราะอะไรบางคนนะเขาอาจจะ แยกกันอยู่กับภรรยาเขาหรือว่าเขาไม่ได้เคลียร์ว่าตัวเองนั้นโสดจริงๆนะคะดังนั้นสุดท้ายท้ายสุดแล้ว มันต้องมีเหตุและผลแต่หากผู้ชายนอนยันตีลังกายันอะไรไม่แต่ง คุณก็ต้องหาทางออกให้กับตัวเองข้อที่สี่นะคะก็คือให้เวลาให้โอกาสให้พื้นที่นะคะ หากเมื่อไหร่ก็ตามที่แบบว่าแฟนของคุณฝรั่งของคุณนั้นรู้สึกว่าได้รับความกดดันนะ นะคะ มันจะทำให้เขานั้น ไม่อยากที่จะ คบกับเราต่อไปนะคะมันก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งแต่ทั้งนี้นะคะมันหลังจากที่เราพูดคุยกันมาแล้วนะเราพูดคุยกันเข้ามาเข้าใจกันแล้วนะคะในมุมที่เหตุเหตุและผลว่าทำไมเขาถึงไม่ยอมขอเราแต่งงานทำไมเขาไม่ต้องการที่จะแต่งงานนะคะ ดังนั้นนะ คนเรามันโตๆกันแล้วนะพิมพ์ใช้คำนี้นะพูดแค่ครั้งสองครั้งคือรู้เรื่องหากเขาไม่สนองนิดเราเราก็จำเป็นที่ต้องหาทางออกกับตัวเอง ข้อที่ห้านะคะประเมินนะคะประเมินความสัมพันธ์ของคุณกับแฟนของคุณนะ หากกรณีนะคะ มันทำให้เรานั้นรู้ด้วยตัวของเราเองว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้น่ะนะคะมัน work สำหรับเราไหม นะคะสุดท้ายท้ายสุดแล้วตัวคุณต้องเป็นคนเลือกเองคุณต้องเป็นคนตัดสินใจเองเราจะคบกันไปโดยไม่มีอนาคตหรือว่าเราจะคบกันไปแบบมีอนาคตคือคนเรานะมันเป็นแฟนกันกับมาเป็นสามีภรรยานี่มันต่างกันนะนะคะเป็นแฟนกันเราก็จะ treat กันปฏิบัติต่อกันอย่างหนึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่มาแต่งงานกันก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งดังนั้นนี่เป็นไอเดียให้กับในหลายคนนะให้เข้าใจว่าหากกรณีที่คุณคบกับผู้ชายมาในระยะเวลาหนึ่ง แล้วผู้ชายไม่ยอมแต่งงานหรือพูดคุยกันเรื่องแต่งงานแล้วผู้ชายหัวชนฝาไม่ยอมแต่ง คุณต้องการแต่งคุณก็ต้องจำเป็นที่ต้องหาทางออกกับตัวเองเมื่ออย่างมีคนมาโพสต์นะเขาบอกว่าเนี่ยนะคบกับฝรั่ง ก็ต้องเผื่อใจไว้เจ็บบ้างคบกันมาแปดปีแล้วผู้ชายก็ไปมีผู้หญิงอื่นคือพิมพ์พูดก่อนนะคะว่า หากคบกันนานๆ คือการคบกันรอวันเลิกลาอันนี้พูดตรงๆเลยนะ แล้วในหลายคนนะคุณอาจจะคิดว่าเฮ้ยเนี่ยคบกันนานนี่มันดีนะมันไม่ดี พอมันคบกันนานๆไปแล้วมันหมด passion มันหมด passion มันเบื่อนะมันคบกันนานเกินไปอะ ดังนั้นมันจำเป็นที่ต้องมีไทม์ไลน์ให้กับ relationship ของคุณ ตอนพิมพ์คบกับแฟนคนไทยนะคบประมาณสองปี นี่นะสองปีได้แล้วทีนี้วันหนึ่งนะคะก็คือ ทางใครทางมันพอวันหนึ่งที่พิมพ์มาคบกับคนที่บ้านพิมพ์ก็บอกเลยนะว่าฉันให้ไทม์ไลน์ในระยะเวลาหนึ่งปีหากกรณีที่ความสัมพันธ์ของเรามันไม่พัฒนาไปสู่เลเวลอื่นเราก็จำเป็นที่ต้องทางใครทางมัน อันนี้มาถามว่ามันกดดันให้กับให้กับ relationship มันกดดันไหม มันไม่เชิงนะนะคะอย่างน้อยๆเราก็ได้ ได้เคลียร์ว่าเราเราต้องการอะไรในความสัมพันธ์หากมันไม่ work เราก็จะทนคบกันไปทำไมตั้งเจ็ดแปดปีมันเสียเวลาการทำมาหากินคุณคิดดูนะคุณอายุสามสิบคุณคบไปแปดปีคุณสามสิบแปดแล้วนะคะคุณมาเลิกกันในวันที่สามสิบแปดคุณจะไปหาคนใหม่มันก็เริ่มยากมากแล้วนะนะคะดังนั้นนะมันก็จำเป็นที่ต้องพูดคุยกันตรงๆว่าเนี่ยเราจะขีดเส้นตายอ่าขีดเส้นตายคบกันในระยะเวลาไทม์ไลน์เนี้ยนะคะหากมันไม่ไปต่อ เราก็จำเป็นที่ต้องเลิกลากันคุณเราถามว่าเราจะไปเสียดายความสัมพันธ์ไหมเมื่อเมื่อมันไม่สนอง need เราเราก็จำเป็นที่ต้อง น้องไปทางใครทางมัน อันนี้มันคือเรื่องจริงเลยนะ ดังนั้นในหลายคนอาจจะไม่กล้าพูดกลัวฝรั่งเขาโกรธเขาโมโหโกรธาอะไรนะ อันนี้ก็ก็แล้วแต่คุณสุดท้ายท้ายสุดนะตัวคุณที่จะเป็นคนเลือกเองนะ มาคอนเทนต์ที่สองที่พี่อยากจะพูดวันนี้นะ นะคะ